ในวันนี้ก็ยังเป็นคิวของนักการเมืองของพรรคการเมืองเข้าไปให้ความเห็นกับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ วันนี้เป็นคิวของพรรคมาตุภูมิ
ค่ะ
ที่จะเข้าไปให้ความเห็น แต่ว่ามีพรรคหนึ่งที่ไม่ได้ตอบรับแต่ไปก็คือพรรครักประเทศไทยนำไปโดยหัวหน้าเลยคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ไม่ได้ไปแต่ตัวจุดตะเกียงนำทางแล้วก็เดินเข้าสภาด้วย
แหม่ มีจุดขายตลอด
จุดตะเกียงไปถือตะเกียงดวงน้อยๆไปนะครับก็เป็นที่สนอกสนใจของสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในการเข้าชี้แจงวันนี้นะครับพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชนี่ฮะเป็นภาพของคุณชูวิทย์
โอ้แล้วทำท่าเหมือนมองไม่เห็น
นี่ฮะ
Acting มาด้วย
เหมือนมืดสนิท
ครับ
โอ้โห
พอรถไปจอดที่บ่อปลาคาร์ฟหน้าอาคารรัฐสภา ก็เปิดรถตู้เนี่ยฮะลงไปเลยจุดตะเกียงน้อยนำทาง
ค่ะ แหมหลังจากหายหน้าหายตาไปนานด้วยสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นคำสั่งคสช.ฉบับต่างๆ
ครับ ครับ
วันนี้เมื่อได้ปรากฏตัว <laughs> คุณชูวิทย์ก็มาเต็มจริงๆ
ครับ
มาเพิ่มความสว่าง เรื่องของบ้านเมือง เรื่องหนึ่ง ไอ้ครั้นจะไปพูดให้มันเร็วเกินไป ก็เกรงใจท่านประยุทธ์เพราะท่านประยุทธ์เนี่ยบริหารบ้านเมืองเราต้องให้เวลาให้โอกาส แต่เรื่องการร่างรัฐธรรมนูญที่วันนี้ผมได้จดหมายเชิญมาจากประธาน สภาประธานร่างรัฐธรรมนูญผมเห็นว่าไม่มีประโยชน์อันใดทั้งสิ้น เพราะเวลาที่เราทะเลาะกันนั้น
ครับก็ถือตะเกียงไปเป็นกิมมิกนะครับ
ค่ะ
พลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชนะครับโฆษกของกรรมาธิการก็บอกว่าหลังจากเปิดโอกาสให้พรรคมาตุภูมิได้เข้าเสนอความคิดเห็นต่อการยกร่างนะครับพรรคมาตุภูมิก็เสนอมา 9 หลักการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงอยู่ของประเทศไทยการกระจายอำนาจอย่างมีประสิทธิภาพและความมีสิทธิเสรีภาพของประชาชนมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับพรรคมาตุภูมิเนี่ยสนับสนุนให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งแต่ปัจจุบันพบว่ามีจำนวนพรรคการเมืองมากเกินไป ดังนั้นควรจำกัดให้มีพรรคการเมืองไม่เกิน 5 พรรคเท่านั้นและที่มาของนายกรัฐมนตรีมีข้อเสนอคือมาจากสภาผู้แทนราษฎรหรือมาจากวุฒิสภาก็ได้และมาจากบุคคลภายนอกซึ่งมาจากมติของรัฐสภาก็คือการลงมติจากทั้งสสแล้วก็สวนะฮะ